แจกแจกแม่งห้าตัวเขาก็แจกโอ้ยเมียมึงกันพ่อแม่งมุ้ยแนวกิน บักควายเลยบักโง่บ่เคยเห็นคนมีอยู่ใส่เงินมึงอ่ะ ซาหน้าหมามึงมาเว้าได้ดอกมึงนะบักห่าควาย ห่าทุเรศอยู่ใส่เงินมึงบอกกูว่าไต่พ่อว่ะอะ เออว่าไงเมือนมึงอยู่ใส่หัวมามึง
สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ก็ได้ solo rank แล้วก็ได้หยิบยูรินมาใช้นะไม่ได้ใช้นานนะ buff ขึ้น buff ลงว่าเล่นเลยฮะโอเคมาดูกันเลยดีกว่าว่าอีลินยังจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะ โอเคฮะวันนี้ก็ได้ support roaming ก็เป็นอาริสนะ อาริส โอเค ตอนนี้เราก็ยืนอยู่กับ นาตายา ถ้านาตายาถ้าคนเล่นดีก็โหเกิดบรรลัยนะถ้าคนเล่นไม่เป็นเรียบร้อย ในช่วง3นาทีถึง4นาทีแรกก็เป็นช่วงฟาร์มนะมันก็จะน่าเบื่อหน่อยนะมันก็ safe นะ โอเคข้างบนมีประเด็นนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปโอเคต้องไปละ ปึ๊บปึ๊บกด ulti ยัดเลยแวนเรียบร้อยโอ้โห double kill ไปฮะนาตายาเรียบร้อยละลายครับแบบนี้ โอเคได้เรื่องฮะจังหวะนี้สวยฮะ บวกกันมันๆไปเลย อีลินก็ต้องเก็บสะสม ulti ด้วยนะเห็นตัวเลข5ไหมฮะนั่นแหละเก็บไปเรื่อยฮะถ้ายิ่งเยอะถึงขั้น12 13 18อะไรยิ่งดีฮะ แล้วก็ต้องเล่น safe หน่อยนะเพราะว่าโรมมิ่งไม่ใช่ตัวยืนนะเป็นอาริสนะเป็นตัว skill support เนาะ เราจะ slow ยังไงยังไงคิดแนกจะเอาเหรอ แหม มีแค่5เองฮะเอาไม่ลงแน่นอนนะคิดแนก ไว้ก็มาด้วย โอ้โหแย่แล้วแบบนี้มา3ตัวพร้อมกันนะฮะ ยังไงคิดแนกเอาไม่เอา แหมมีแค่7เองโอ้ใช้ไปก่อนเคลียร์คลิปไปก่อน เคลียร์คลิปไปก่อน โอเคได้ให้คิดไหนก็ไม่กล้าเข้าเหมือนกันนะ แวนก็เหมือนกัน ก็ต้องดูด้วยนะอาริสมันไม่ใช่ตัวยืนนะ แล้วก็เล่นแบบ safe ไปโอเคไบรท์มาแล้ว ต้องมีตัวยืนนะไม่มีตัวยืนก็เล่นยากแบบนี้แป๊บหนึ่งนะ ยังไง ยังไงฮะรอจังหวะโอ้โหมาเลยฮะเลนบน เราก็ต้องเคลียร์คลิปอย่างเดียวแล้วช่วงนี้ ยังไงโอ้โหอลิสไปกลางแล้วโอเคเราต้องเคลียร์คลิปอย่างเดียวเลย เกมนี้ความยากของเกมนี้ก็คือ offlane นะไปหยิบเทวนัทมานะกด solo rank นะ ตอนวัน1 ทุ่ม แล้วก็เทวนัท นั้นกดที่หลังผมนะผมเอา โอ้ยเรียบร้อย ผมหยิบอีลินก่อนแล้วจากนั้น offlane ได้เรียกต่อจากผมก็หยิบเทวนัทมาก็ปวดหัวเลยฮะโอเคก็เล่นไปแล้วกันนะเมื่อกี้ก็เราก็ kill แท้งไปแล้ว ลืมชื่อฮะ ไม่เป็นไรช่างเถอะ ตอนนี้เราต้องเดินแล้วยังไงตามฮะ รอเลี้ยว สวย โอเคตอนนี้เกมเรานำอยู่นะ13-7แต่ก็ไว้ใจอะไรไม่ได้ฮะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคเราต้องเดินแล้ว เอายังไงจะเอาใช่ไหม
ของเราถูกโจมตี
ตอนนี้นาเจย่ากับอริสกำลังเอา Dark Slayer อยู่ ต้องมาช่วยแล้ว ปึ๊บนี่ลัดเลย ไม่เป็นไรฮะเพื่อทีม โอเคเราต้องเดินแล้วเราอยู่กับที่ไม่ได้แล้ว เราจะให้อลิสนั้นเดินเปิดแล้วทำ damage ปึ๊บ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 แหมนิดเดียวโอ้โหรอเลี้ยวมาถอยก่อนนะ เอาเรื่องอยู่ เอาไม่ลงฮะของเราก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็ให้พูดง่ายๆก็คืออีลิสนี่มันกึ่ง carry กึ่ง mage เลยนะ ต้องรอของจริงนะถ้าเล่นสาย mage อะ โอเค เอาใช่ไหมเกือบฮะ โอเคเลนบน ไบค์เปิดแล้ว ก็รอจะว่าฮะ จะเป็น carry สไตล์ยังไง safe หน่อย ถ้ามีเกมว่าทำค่อยทำนะจะไม่ยืนแหลมนะยืนแหลมไปซวยฮะอีเลียน เจอจับนี่เรียบร้อยเลย โอ้เลนบนเลนบนยังไงนี่ เทวนะนะเรียกมาแจกชัดเอ้าแบบนี้ไม่ตีไม่ตีครับแบบนี้เรียบร้อยตีครับแบบนี้ปึ๊บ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  เกือบฮะเกือบฮะเมื่อกี้ เรากดนี่อาริสหายเลยนะ โอ้ยังไงฮะแบบนี้ต้องไปแล้วฮะเลนบน
ในของเราถูกโจม
เทวนัท เทวนัทเอาไม่อยู่ฮะ อ้าวแวนทำไมวิ่งเข้าป้อมแบบนั้นโอ้ย
ออกไปแล้ว
ทำอะไรของแวนนะแจกหรือเปล่าฮะเกมนี้ เริ่มแปลกๆแล้ว โอเค แล้วก็เริ่มไล่กันใหม่เลยดีกว่าฮะ ให้เอาลิ้นเอาไป โอ้โหเลนบนเลนบนเอาฮะนาจะยาว ต้องตามไปช่วยหน่อย โอ้เอาเรื่องฮะนาตายา เอาแบบนี้ไม่ตีครับไม่ตีไม่ตีเอาหูนาตายาแหมไม่ดูเพื่อนเลยฮะ เรียบร้อยเราได้คิว เมื่อกี้ถูกจับอยู่นะ <laughs> นาตายาฉีดเลยฮะอลิสยอมเสียสละชีวิตไปโอเคเรามาตี Dark Slayer ช่วยไบค์ก่อน ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย โอ้โหนาตายาเกิดนะแบบนี้ เอาเรื่องฮะ ให้ buff ฟ้านาตายาไป โอเมนอยู่เลนกลางปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ละลายแบบนี้ปึ๊บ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 เรียบร้อยได้ kill ไป เราเลี้ยวมา ปึ๊บชึบเรียบร้อยฮะผิวอะผิวอะ double kill ฮะตอนนี้โหเริ่มมาเราก็มาเหมือนกันนะ ยังไงอุ้ยอุ้ยเอาแบบนี้ไม่มี ulti ครับสบายแบบนี้ละลายไปอลิสได้ kill สวยฮะแบบนี้รีบปิดเกมเลยดีกว่าฮะไม่อยากรอช้า ไปเรื่อยตามสไตล์ลินฮะ ยิ่ง late game ยิ่งแรงฮะอิรินละลายแท้งดี เราก็ไปเรื่อยสไตล์ slowly เอายังไง ฮะ รอ creep Dark Slayer เดินเข้าฮะ โอ้ยคิงแนกเอาเหรอเอาเหรอตามแบบนี้ปึ๊บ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 ละลาย ต่อด้วยแวน เรียบร้อยฮะ โอ้โหเราก็โดนหนักเหมือนกันนะเมื่อกี้ขอว้าวกลับบ้านสักหน่อย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังไงอาลัมอาลัมอาลัมเอ้ยเอ้ยไม่ตีไม่ตีไม่ตี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บละลายได้อาลัมฮะ เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ เฮ้ย ulti เราหมดพอดีโอ้โหโดนโอเมนดึง ปึ๊บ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 เรียบร้อย double kill ไหลฮะไหลฮะแบบนี้ ขอ warp หน่อย ยังไงเนี่ย เอ้ยแวนยืนแบบนี้แหมเราก็อยากใส่อยู่นะ ulti นะไม่พอมาแล้ว ulti กดเลยแล้วกันปึ๊บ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  โอ้ยอารัมจับ ไม่ตีไม่ตีละลายอารัมเรียบร้อยโอ้โหนาตายานาตายา double kill โหดจัดนะฮะ triple kill โอ้เอาเรื่องนะนาตายา แรงฮะ เอาแวนยังไงปึ๊บเรียบร้อยอุ้ย นาตายาเก็บ4เอาเรื่องฮะ โอเคเรามากดตีป้อมก่อนเลยดีกว่า โอ้ยคานตีกดตีไม่ได้ ปึ๊บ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 โอเมนเข้าไหมเข้าไหมโอเมน ยังไงฮะแบบนี้สบายสบาย ของแล้วต้นเกมใครดีฮะใครนิ่งกว่าก็ชนะไปเอ้ยยังไงอารัมโอเมน เข้าไม่เข้าตามเก็บตามเก็บปึ๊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 บ เรียบร้อยฮะใบได้ไป โอ้ยใบ double kill โอเคกดตีป้อมอย่างเดียวเรียบร้อยให้จบเกมฮะ มันก็จะตึงๆช่วงแรกหน่อย ก็เรียบร้อยไปฮะชัยชนะไปของเรา victory โอเคเราก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งดาว common V ก็ เล่น safe หน่อยก็ kill ไม่ค่อยเยอะฮะ late game เราอยู่ที่ 11.1 นะ MVP ได้แก่นะแต่ยาหูก็ต้องได้นะน่าจะค่าหลัก10ขึ้นนะดูแล้ว เดี๋ยวขอดูหน่อยนะนายา โอ้ย เอาเรื่องฮะนายะ kill 16ตาย1ฮะ assist 9ฮะของเราก็ kill 7นะตาย0 assist ไป9ส่วนเทลนั้นได้ที่มั่วเลนนะก็ตามนั้นละฮะ ก็กดรายงานไปนะฮะแต่ไม่รู้เขาจะรายงานให้เราหรือเปล่า ก็ เอาละนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ